สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอนุวัตศูนย์หนึ่ง Channel นะคะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับได้
มามามา
นำนะครับนมกับน้ำมันงานะครับ
<laughs>
จาก คุณวินีนะครับ หรือคุณวิภาณี นะครับ ให้มา ถวายนะครับพระ
อืม ถวาย
ผมก็เลยนะครับนำมาถวายนะครับหลวงพ่อ
<laughs>
วัดดอนสวรรค์นะครับหนึ่งชุดนะครับ พร้อมด้วย นม
นม นมแระ อ่า
มามา
นี่นะคะ หลวงพ่อก็อยู่
โอ้ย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 
อยู่พอดีนะคะ
โอ้ย
ขึ้นลาวด้วย
โอ้
ขึ้นลาว
อ๋อ ครับ
อะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงให้หลวงพ่อพ่อ
ไอ้ วัด หลวงตา คารวะ มันขาด
อ๋อหลวงตามหาบัวด้วยนะ ครับอันนี้ เอฟ ซี เขาให้ เอามาถวายน้ำมันงาดำแก้ปวดข้อปวดเข่าแก้อักเสบอะไรเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่
คุณ คุณวิภาณีสุวรรณคีรี นะครับ อยู่จังหวัดนนทบุรี นะครับประเคนก่อนนะครับ แล้วก็ ให้นะครับเอานมมาถวายด้วย นะครับอันนี้ก็หนักหน่อยนะ
ลม ลมลมนะ
นะครับ สองอย่างนะครับ ก็ถวายหลวงพ่อเสร็จก็จะไปถวายพระครูยง นะครับสองที่ก็พอดีแหละเพราะมีหลวงพ่ออยู่รูปเดียว ปีนี้ไม่มีกฐินเนาะ
ไม่มีนะ
ปีนี้ไม่มีกฐิน
อันนี้ อาฟ้าฝ่านะวันออกพรรษานะ
มันออกพรรษา มันออกพรรษา มันออกพรรษาวันที่เท่าไหร่สิบเจ็ดเหรอ
อืม วันที่สิบหกแต่วันที่สิบหกเนี่ย
แต่ว่ามันจะไม่ได้อยู่กันนะครับ
ไม่อยู่
ไปไปธุระกัน
ไม่อยู่กับหาก่อนนะเว้ย
ปฏิทินนะคะ ดูปฏิทิน
ที่สิบเจ็ดวันนั้นสิบหกก็ได้ ออกวัดโกน
อ๋อ
โกน
พกวัดโกน
วันโกน
วัดโกนแล้วก็สิบเจ็ดวัน
วันที่สิบเจ็ดวันวันพระออกพรรษา
วันพระ อ๋อครับ
ยะถามดีวหาปูราปาริปูเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังสุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนาระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรควินัสสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พระรัง
สาธุ สาธุ สาธุ
นี่แหละ
งั้นผมขออนุญาตกลับลาเลยนะครับ
เอาไปตามสบาย
ก็มาวัดที่สองนะคะ จะมาถวายนะคะ
มันก็สัญญาณ
มาถวายนมนะคะ แล้วก็เป็นน้ำมันงาดำนะคะ
น้ำมันงาดำกับนม
มา เอาน้ำมัน
ครับเดี๋ยวจะให้ให้พร เอฟ ซี ด้วยครับ เอฟ พี เขา
เหรอ
ครับ
โอ้
ให้ซื้อมาถวาย
เขาเอาจึงถวาย
ครับภาวินีสุวรรณคีรีนะครับ
ภาวินี
อันนี้เป็นน้ำมันงาดำนะครับผลิตภัณฑ์ของผมนะครับ
ภาวินี
คุณภาวินีสุวรรณคีรีอันนี้
อันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นนมครับ ครับ ให้ท่านพระครูให้พรเขาหน่อย
อะไรอะไรขอเนาะ
ครับ
ภาวินี
ครับ
สุวรรณคีรี
ครับ
โอ้นามสกุล
ใหญ่
ใหญ่
นามสกุล
ได้พร
ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปปะเมวะสมิจฉตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติ อายุวโนสุขังพลัง
สาธุ ครับ
มาที่นี่บ่ที่พักนี่บ่มาวัด
เขาไม่ได้มาหรอกครับ เขาไลน์บอกผมแล้วก็
โอ้เขาไลน์บอก
เขาอยู่นนทบุรี
เขาอยู่นนทบุรีเนาะ
ครับ
อืม
แล้วเขาโอนตังให้ซื้อ
โอ้ตังชื่อ
นมซื้อน้ำมันงาดำมาถวาย
อืมอืม
เผื่อปวดข้อปวดเข่า
อ่า
ครับ
โอ้ใช้ดีใช้ดีใช้ดีอยู่นี่ฉันยังอยู่สองสามของ
อ๋อ
ยังอยู่สามของ
อ่าตั้งแต่คุณวาลีเนาะเอามาถวายเนาะ
ฉันมาตลอด ใช่
ครับ กินดีร่างกายดี
ยินยินดีโยมเขาก็ขอแบ่งไปเขาได้ได้ขอแบ่งไปกินแล้วมันมันไม่ดังก็แก๊กก็แก๊กเลยพวกเขา
เดี๋ยวเขา อ๋อหัวเข่าไม่ดังก็แก๊ก
ไม่ดังก็แก๊กเอาเอาอะไรก็แบ่งกันไปกินในโยมโยมที่มาวัดนี่แหละ
เออเมื่อกี้ก็ไปถวายหลวงพ่อวัดดอน ถวายมาชุดหนึ่งเท่ากันนี้แหละครับเท่ากันเพราะว่า
อ๋อ อืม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 
ถวายสองวัด
สวัสด
ครับ ก็นมจะได้ไว้
นม
เอ่อดื่มตอนเย็น
อ่า
ครับ
ช่วงนี้ฝนมันซาลง
ครับ
ก็ไปไปดูเมื่อวานนี้ไปดูที่ดินที่หินนี่ที่ที่เท
อ่าแข็งแล้วเนาะ
เออมันแห้งถ้าฝนไม่ตก
ครับ
ฝนไม่ตก
อาจจะมีอีกสักลูกอยู่หรอกฝนนะ
อายุบ่
ครับ
เออข่าวว่างั้น
ข่าวเขาว่างั้นแล้วก็น่าจะหมดไปแล้วนะเพราะว่า
ข่าวว่างั้น อ่า
อ่าเอ่อปลายเดือนนี้ก็จะเริ่มหนาวแล้ว
อ่า
อยากให้มันหนาวเหมือนกันนะครับฝนตกปีนี้ตกชุกมาก
เออจะทำมันหนาฝนตกชุกมากใช่โยมเขาก็บางคนก็จะลงเก็บเกี่ยว เกี่ยวข้าว
ครับข้าวถ้ามาก็ยุ่งเหมือนกันแถวนี้เริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วอ่ะ
<laughs> ยุ่งเหมือนกันนะ อืม
เมื่อกี้ไปวัดดอนก็คือข้าวกำลังจะเกี่ยวแล้ว
อืมอืม
อืม
เดี๋ยวนี้จะ อยู่อยู่ที่ลุงพล กี่คน
ก็อยู่กัน สิบกว่าคนนี่แหละมั้งครับ เบ็ดเสร็จ
อืมอืมอืมมัน
ครับ
แต่โยมเขาถาม เขามาวัด เขาไม่ได้เข้าไป
ครับ
บางคนก็เคยไปฟ้อน
อืม
ไปบิณฑบาตแล้วเห็นโยมเขาก็ถามเขาก็ไม่ได้ไปบางคนก็ไม่ได้ไปติดธุระโน่นนี่นั่น เขาไม่ได้ไปไปฟ้อนไปรำนะ
ครับมันยังไม่มีงานใหญ่ครับเดี๋ยวจะมีประมาณ
ไม่ได้
เอ่อเดือนที่เจ็ดที่แปดเดือนหน้าเนี่ยจะมีน่าจะมีมารำกันอีกอยู่ มันก็มีเรื่อยแหละครับแต่ว่ามันมันไม่เยอะมีรำอะมีทุกวัน
อืม เออ มันไม่เยอะ
นะครับถ้ามัน
อืม
มันคนที่นั่นพอก็ไม่ได้มาเอาคนข้างนอก
พอคนที่นั่นพอด้วยเนาะมันก็เขาก็ไม่ได้เอาเอาเอาแต่สรสีเอามันเที่ยงก็
ครับ ไม่ใช่ครับถ้าถ้าถ้าเอาข้างนอกก็ต้องเอาทั่วถึงกัน
เพราะถ้าข้างนอกนะแบ่งกันนะ
แบ่งกัน ครับ ครับ
จำปาดงสวัสดีทาน
แต่ถ้าพอพอแค่ในนาพอก็เอาแค่นั้น
อ่าอ่า
ครับ ถ้าเป็น
อืม
สี่สิบห้าสิบ สามสิบสี่สิบนะก็คือต้องมาเอาข้างนอกไปด้วย
เออเออ
ครับ
เอาข้างนอกไปด้วย
ครับ ถ้ามันน้อยก็เอาแค่ข้างใน
อืม คุณโยมอะไรนะที่มากับคุณโยมใสนะคนหนึ่งเขาเข้ามานี่แหละ
แม่ดา
ไม่ด่านะ
พร้อมๆใช่ไหมคะ
เออ
พร้อมๆ
น้ำอะไร
เข้ามาตอนไปขอนแก่นไปฉันที่ขอนแก่น ไปอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละอำเภอวานรนิวาสแถว
ครับ
ไปกลับ ไปกลับมา
ครับผมขออนุญาตกลับลานะครับ
อืม